สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักให้กับกลุ่มชาวราศีเมษหรือว่าชาวลัคนาราศีเมษแอริสชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่13เมษายนจนถึงวันที่14พฤษภาคมส่วนชาวลัคนาราศีเมษคือท่านที่ทราบวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดเวลาตกฟ้าของตัวท่านเองหรือว่าท่านใดที่เคยผูกด,ดวงชะตาก,กับหมดูโหราศาสตร์ไทยมาแล้ว ท่านมีพื้นดวงชะตาที่มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวสุ์สถิตยอยู่ที่ราศีเมษเรียกได้ว่าเป็นชาวลัคนา,าราศีเมษความแม่นยำในการทำนายดวงชะตาตัวดวงชะตาแบบแลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าแบบราศีคลิปนี้เป็นคลิปแบบราศีเมษเป็นดวงคร่าวๆเป็นดวงโดยรวมแต่ชาวลัคนาราศีเมษก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้เพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต สัญ,ญลักษณ์ตัวแทนของชาวราศีเมษหรือว่าชาวลัคนาราศีเมษคือแกะภูเขาดาวประจําตัวคือดาวอังคารเลขศาสตร์คือเลขสามเป็นกลุ่มของชาวธาตุไฟราศีเมษเป็นราศีเริ่มต้นแห่งจักรราศีเป็นชนิดจระราศีเป็นกลุ่มของชาวธาตุไฟจึงมีความคิดความอ่านฉับไวเป็นกลุ่มของหัวหน้าคนชอบเป็นผู้นำ หรือว่าเป็นคนที่เด็ดขาดไม่โลเลเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสารรค์มีอารมณ์ร้อน วูวามว่องไวเป็นนักสู้เป็นนักพัฒนาเป็นคนที่ตื่นตัวอยู่เสมอชอบเอาชนะเป็นคนที่ชอบทำไรที่ตื่นเต้นโลดโผนตรงไปตรงมามักจะมีตำแหน่งหัวหน้างานเป็นคนรักความอิสระเป็นคนมีพลังทางเพศสูงเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองสูงและเป็นคนที่หลงตัวเองไม่ยอมก้มหัวให้ใครเป็นคนอารมณ์โกรธหุนหันพันแล่นเป็นคนใจเร็วด่วนได้แต่ จะเป็นคนที่ชอบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเป็นคนที่เหมาะที่จะทำตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้นำในยามวิกฤตฉุกเฉินในเรื่องของการงานเราดูที่ดาวเสารสถิตยอยู่ที่ภพกรรม,มะของชาวราศีเมษการเงินเราดูที่ดาวสุกเลขหกสถิตยอยู่ที่ภพสุภะในเรื่องของโชคลาภเราดูที่ดาวดาวหูสถิตยอยู่ที่ภพ กะดุมพระของชาวราศีเมษในเรื่องของความรักเราดูที่พบสุภะเลข6สถิตอยู่ที่ภพสุภะในเรื่องของครอบครัวเราจะดูที่ดาวจันเลข2สถิตอยู่ที่ภพอริอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเลข5นับตั้งแต่ช่วงวันที่ดาวพฤหัสบดีมีการโครจร วันที่28กันยายน2564ไปจนถึงวันที่8พฤศจิกายน2564ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนพบสุภาและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรอยู่ในภพกรรม,มะได้มาตรฐานเป็นนิดย่อมจะทำให้กลุ่มชาวราศีเมษอาจจะได้รับ คุณแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือว่าได้รับผลดีแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีความเจริญขึ้นทีละเล็กทีละน้อยหรือว่ามีความมั่นคงแบบถาวรจะส่งผลทําให้ในเรื่องของกลุ่มชาวราศีเมษจะปฏิบัตการงานอะไรจะได้รับความสําเร็จในหน้าที่การงานแบบค่อยเป็นค่อยไปจะมีโชคลาภรายได้แล้วก็มีผลประโยชน์มีผู้ใหญ่ ให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือจะสามารถใช้ความรู้ใช้ความสามารถของตนเองคนแวดล้อมให้ความสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีเป็นคนดีมีความรู้มีความสามารถและได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จะมีการครบค้าสมาคมกับผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนร่วมง,งานที่ดีจะได้หลักทรัพย์ได้สร stop, udes, ้างเหนือสร้างตัวเป็นปึกแผ่นมั่นคงมีการช่วยเหลือมีการสนับสนุน จากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีจะได้โชคดีมีประสบโชคลาภความสำเร็จสำหรับใครที่ทำตำแหน่งหน้าที่การงานที่เป็นข้าราชการจะมีการได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีความเจริญรุ่งเรืองในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจะทำมาค้าขึ้นจะมีรายได้แล้วก็ผลประโยชน์เพิ่มมากขึ้นมีโอกาสได้ทำธุรกิจกิจกรรมการงานแบบสาธารณะ ในด้านของการศึกษาการศาสนาและก็การแพทย์การกฎหมายจะทำให้กลุ่มชาวราศีเมษจะมีพื้นฐานในเรื่องของการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นต่อเนื่องมาจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนพพวินาศนะโคจรอ,อยู่ในพบกรมมะ ควรจะระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายอาจจะเกิดมาจากตำแหน่งหน้าที่การงานความรับผิดชอบอาจจะเกิดความผิดพลาดความเดือดร้อนเนื่องมาจากการทํางานด้วยความประมาทเลินเล่อในช่วงของเวลาที่ดาวพฤหัสบดีมีการโคจรอ,อยู่ที่พบลาภะเป็น องค์สิงหกเกนจรตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายน2564ไปจนถึงวันที่31ธันวาคม25 6 4ดาว้าร,ร้อดหสบดีเป็นดาวครูเป็นดาวหมอเป็นดาววิชาการให้คุณจะทำให้ ชาวราศีเมษมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาดีมีความคิดมีความอ่านแจ่มใสมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นจะทำให้ชื่นอกชื่นใจจะได้เป็นที่ปรึกษาเป็นนักวิชาการนักวิทยากรนักพูดครูอาจารย์นักสังคมสงเคราะห์หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุ้มครองดวงชะตาจะทำให้เกิดความแพล้วคาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆจะมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่าง เต็มที่ในเรื่องของการทำงานจะมีสุขภาพอนามัยที่ดีจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานรายได้มีโชคลาบมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีจะได้รับผลภายใต้ผลประโยชน์การทำงานจากมิตรสหายผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีรายได้เพิ่มมากขึ้นได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้ยานพาหนะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนได้รับการยกย่องจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับความเมตตาเอ็นดูจะมีโอกาสได้รับหลักทรัพย์การสร้างเนื้อสร้างตัวมีโชคลาภประสบผลสําเร็จเกินความคาดฝันจะทําให้มีพื้นฐานในการดําเนินชีวิตที่ดีขึ้น กุมดาวพฤหัออสบดียังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะโคโจรอยู่ในภพลาพระของชาวราศีเมษจึงควรระวังในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นเกงกําไรหรือว่าจะถูกช่อโถนกลโกงเรื่องผลประโยชน์ผลตอบแทนควรจะรอบคอบในเรื่องของการครบเพื่อนระวังจะถูกหลอกลวงจะทําให้เสียผลประโยชน์ได้ง่ายอิทธิพลของดาวเสาที่มาโคจรอยู่ที่ ราศีมังกรนับตั้งแต่วันที่1มกราคม2564มาจนถึงวันที่31ธันวาคม2564ตลอดทั้งปีดาวเสาร์โครจรอ,อยู่ในราศีมังกรภายใต้ภพที่10ภพกรรมมะหมายถึงในเรื่องของการงานอาชีพตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าการทำงานซึ่งจะนำมาในเรื่องของความรับผิดชอบงานอดิเรกหรือว่ากิจกรรมเก่าๆงานเก่าๆที่ทำมาตั้งแต่ดั้งเดิม ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกรมมะโคจรอยู่ในภพกรมมะเป็นเกษตรกิจกรรมการงานที่กลุ่มชาวราศีเมษจะสามารถทำได้เพื่อมีการพัฒนาให้เกิดความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของความประสบผลสาเร็จในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีการใช้ความรู้ใช้ความสามารถในการนำทาง ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกรรม,มะโครจรอ,อยู่ภายใต้ภพที่10บดาวกรรม,มะเป็นเกษตรจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอำนาจและจะสามารถรักษาอำนาจไว้ได้งานที่จะสามารถพัฒนาเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดีมีการเลื่อนยศปรับตำแหน่งในกลุ่มคนที่รับราชการหรือว่ามีผลงานเป็นที่ปรากฏแก่สายตาบุคคล ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือได้รับผลประโยชน์ในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นจะส่งผลทำให้กลุ่มชาวราศีเมษจะมีงานหนักมากขึ้นจะแบกรับภาระมากขึ้นจะต้องต่อสู้ดิ้นรนเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นจะต้องฝ่าฟันกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆมากขึ้นเพื่อที่จะได้รับความสำเร็จจะได้รับ ตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นจะได้มีความรับผิดชอบสูงเหนื่อยยากลำบากกายแต่จึงจะมีประสบผลสำเร็จจะสามารถแก้ไขอุปสรรคปัญหาได้เป็นอย่างดีจะมีรายได้มีผลประโยชน์จะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานจะสมงษ์ทำให้ในเรื่องของการทำงานพัฒ พัฒนาไปสู่แนวทางที่ดีขึ้นจะเป็นที่นิยมชมชอบของบุคคลในสังคมทั่วไปดาวเสาวเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวดวงใหญ่จะสมผลทำให้ในเรื่องของความสำเร็จจะต้องใช้เวลานานและลำบากเหน็ดเหนื่อยหากจะต้องใช้การรอคอยและอาจจะ มีเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานด้วยจะต้องขยันแล้วก็อดทนเพื่อที่จะผ่านพ้นกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคจะประสบสำเร็จเป็นอย่างดีอีกประการหนึ่งควรเรามัดระวังในเรื่องของอนามัยสุขภาพของตนเองแล้วก็อนามัยสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คนสูงอายุอาจจะเจ็บป่วยแล้วก็จะมีการรักษาซ่อมแซมบ้านเรือน สำนักงานที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะดวงในเรื่องของการงานประจําเดือนพฤศจิกาย,ยน2564ของชาวราสีเมษการงานของชาวราสีเมษถ้าเป็นกลุ่มของงานประจําก็จะมีผลงานปรากฏเป็นประจักษ์แก่สายตาบุคคลทั่วไปหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะมีการโปรโมตอวยยศอวยตำแหน่ง จะมีการสมัครงานสำหรับคนที่ตกงานจะได้รับงานหรือว่าเป็นช่วงที่พลิกผันชีวิตปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีความเจริญก้าวหน้ามีความสำเร็จมีชื่อเสียงแต่ควรจะทำในสิ่งที่ดีไม่ผิดกฎหมาย ในเรื่องของการเงินมีการเงินที่ดีขึ้นมีความมั่นคงมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีการทําเงินใหม่ๆใ,ในหัวมีการส่งเสริมหรือว่ามีโครงการใหม่ๆที่จะนํามาซึ่งกําไรแต่อาจจะมีไม่มากนักอาจจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นมีโชคดีโชคลาภในเรื่องของการเงินในการสร้างความพึงพอใจในเรื่องของการเงินเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งในเวลาเดียวกันจึงควรมีการวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้เป็นอย่างดีในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลอาจจะเป็นเพียงการที่พบปะคุยกันสำหรับคนมีแฟนคบหาดูใจกันมานานแล้วช่วงนี้ก็อาจจะเป็นการที่วางแผนในเรื่องของความรักพบรักที่ดีจะสามารถสร้างหลักปักฐานด้วยกันได้สำหรับคนเก่า ที่มีปัญหาเก่าๆคาราคาซังหรือว่าในเรื่องของความรักคนเก่าจะมีประเด็นฐานไฟเก่าจะคุกคุนอีกครั้งหนึ่งคนมีคู่ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตที่มันอิสระหรือว่าเก็บตัวแต่จะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการที่สนใจในเรื่องของ ศาส,สนาประชญาหรือว่าเข้าวัดฟังธรรมหรือว่าสายมูชวนกันไปทําบุญสุขภาพอนามายัยควรจะพักผ่อนดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้เพียงพอเสริมบุญหนุนนําดวงชะตาของตัวเองด้วยการบริจาคค่านา้ําค่าไฟเติมน้ํามันตะเกียงหรือว่าไว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองประจําจังหวัดเกิดในเรื่องของไพ่ยิบสี่สำหรับกลุ่มชาวราศีเมษที่บุคคลใดที่กำลังต่อสู้ฝ่าฟันดินรนนะคะกับอุปสรรค ปัญหาต่างๆหรือว่าการเงินการงานหรือว่าปัญหาเก่าๆที่กําลังที่จะรอคอยเพื่อที่จะมีการคลี่คลายปัญหาจะเกิดความเครียดความวิตกกังวลนะกับปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆปัญหาการเงินปัญหาการงานหรือว่าปัญหาความรักเก่าๆคนเก่าๆจะมาพัวพันหรือว่าคิดในเรื่องเก่าๆนะคะแล้วก็จะมีการที่จะสามารถแก้ไขปัญหาคลี่คลายปัญหาจะมีผู้หลับผู้ใหญ่มาให้การช่วยเหลือคลี่คลายปัญหาเก่าๆนะคะจะมีชีวิตที่มีความสุขมี ความสบายใจนะคะเกิดขึ้นหรือว่าจะมีการที่แบบเคลียร์ปัญหาคลายปัญหาเก่าๆนะคะแก้ไขปัญหาในอนาคตข้างหน้าได้เป็นอย่างดีชีวิตจะประสบความสําเร็จประสบความสุขในอนาคตก็คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางในการดําเนินชีวิตเป็นไกด์นาทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ